สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในช่องของ twins thug tv อีกแล้วนะครับ กับช่องของฝาแฝดนะ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกมของ Guardian Tales อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาเปิดกาชาเรทใหม่นะฮะ ให้มันรู้ไปเลยว่าเรทของฟรีเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า หรือว่า มันหลอกลวงหรือว่าเกลืออะไรยังไงนะฮะ ออกง่ายอย่างที่เขาว่าจริงหรือเปล่า มันมีระบบ รับประกันด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดภายในสามสิบครั้งเนี่ยไม่ออกกล่องขาวเนี่ย ถึงครั้งที่สามสิบมันจะออกกล่องขาวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดออกก่อนเนี่ยมันก็จะหายไปเลยเนาะ หนึ่งบัญชีสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งนะ ก็จะมีทั้งฮีโร่แล้วก็อุปกรณ์นะ มันก็จะนับแยกกันนะ แล้วแต่การเปิดเนาะ ช่วงนี้มันให้เปิดฟรีวันละสิบครั้งก็นับไปนะครับ สามวันก็ได้ละ ผมก็เพิ่งเก็บเพชรได้แล้วก็มาทำวันนี้เนาะ มาเดี๋ยวมาลองดูกันเลยว่าของฟรีมันจะ อะไรยังไงนะ ผมอยากได้ตัวใหม่มากเลย จัดไป สิบกล่องแรก ขอจำแจมโบ๊ะโบ๊ะอะ กล่องขาวมันออกอยู่แล้วนะ กล่องเนี่ยเพราะว่ามันการันตีนะครับ ขอให้มีกล่องขาวในนั้นสักสองกล่องเถอะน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 ะ โอ้มีกล่องเดียวนะ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร กล่องเดียวก็ไม่เป็นไร ใจสั่นนะ ขอตัวใหม่เถอะ อุ้ย ตัวไหน โอ้ ไม่ใช่นะ เทพธิดาสงคราม คือมันได้ฟรีอะตัวเนี้ย ไม่เห็นเงาอะ ว่าแล้วเชียว เสียดายนะ ตัวนี้คือยังไงเดี๋ยวมันก็ได้เนาะ ไม่เป็นไร หาต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปถอยครับ ไป จัดไป วันนี้ให้มันไม่เจอให้มันรู้ไปดิ ออกให้ผมทีเถอะ จี เอ็ม อย่าใจร้ายเลย นั่น ไม่ออก ตามนั้นครับ มา อีกหน่อย
ไม่เจอก็ถือว่ากำไรครับ
โอ้โห จะได้ลุ้นไหมเนี่ย สองสติกเกอร์ นั่น
ว้ายแย่จัง เสียงอ่อยเลยนะฮะ
ดวงไม่ดีหรือว่ายังไงนะ คนอื่นเขาทำไมได้กันจังเลย ทำไมผมไม่ได้วะ
เพื่อนจะซ้ำเติมก็ได้นะฮะแต่อย่าแรงมากนะครับผม
นั่นไม่ออกนะ ดวงเริ่มแย่ละ อุตส่าห์เก็บเพชรมานานมากเลย ไม่ออกอีกแล้วอ่ะ สองสติกเกอร์ หรือว่าจะออกนะ ไม่ออก
เริ่มหน้ามืดแล้วนะฮะ
อื ม
เริ่มหน้ามืดแล้วหรือว่าจะเก็บไว้
เผื่อใครที่เกลือก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ผมเป็นเพื่อนพวกคุณแล้วนะครับ ผมก็ไม่ออกเหมือนกันนะ
หรือว่าจะเก็บไว้วันพรุ่งนี้ดีครับผม
เปิดต่อกันยาวๆไปครับ ไม่ออกนะฮะ ไป ดูมันจะให้เราเมื่อไหร่นะ โหไม่ออกจริงๆอ่ะ ของจริงว่ะ โห อันนี้เกินไปหรือเปล่า สามหมื่นเพชรไม่ออกเลย
เนาะ รู้ไปเลยว่า จี เอ็ม ทำกับเรายังไงนะฮะ
เฮ้ย ไม่ออกจริงๆเหรอ ทำเกินไปหรือเปล่า
โอเคครับ G
เฮ้ย ไม่ออกจริงๆอ่ะ
โอเค ครับ รู้เรื่องรู้ราวไปเลยนะฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
กล่องขาวไม่ออกเลย
ไม่
ไม่ใช่ละ
เลย
โอ้โห ไม่ออกเลย
บักแล้วบักแล้ว
สิบกล่องสุดท้ายไป
ไม
ไม่ออก
่
ของจริงครับ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบายครับ
โคตรเกลือ
อืมเค็มมากฮะ
ไม่ออกอะไรเลยนะ โคตรช็อกเลยอะ ไม่เคย ไม่เคยเจออะไรขนาดนี้นะ แบบสามหมื่นเพชรไม่ออกเนี่ย งั้นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อคลิปดีๆในครั้งหน้าเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ